การเปิดประเด็นของนายคณิต ณ นคร ประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย หรือคปก.ที่ระบุว่าพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินจำนวน 2 ล้านล้านบาท เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ อาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 169 เพราะเป็นการกู้เงินของกระทรวงการคลัง ที่ถือว่าเป็นเงินของแผ่นดิน กลายเป็นประเด็นที่ถูกนำไปขยายผลทางการเมือง จากฝ่ายตรงข้ามทันที แต่มุมมองของอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี 40 และปี 50 อย่างนายเดโช สวนานนท์เห็นว่าการกู้เงินของรัฐบาลจำนวน 2 ล้านล้านบาท ไม่น่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 169 เพราะการกู้เงินการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เป็นการกู้เงินแบบกรณีพิเศษ ที่ต้องการความต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการใช้เงินแผ่นดิน ที่เป็นเงินงบประมาณ อาจทำให้เกิดความล่าช้า
สิ่งเหล่านี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องพิเศษเรื่องปกติ จำเป็นต้องอาศัยเงินไม่ใช่เงินงบประมาณแผ่นดินตามปกติ งบประมาณแผ่นดินตามปกติว่าเป็นเงินรายได้ของแผ่นดินซึ่งอาจจะไม่พอแน่นอน เพราะลงทุนมากมายเหลือเกินตั้ง2 ล้านล้านเราเอามาจากไหน เพราะฉะนั้นต้องกู้เขา เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าถ้ากู้อย่างนี้ก็ต้องเป็นกรณีปกติไม่ใช่เข้าพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดิน ถูกไหม เงินที่ยังไม่เข้าเงินคลังเนี่ยมันไม่ถือเป็นเงินงบประมาณแผ่นดิน
แม้การกู้เงินของรัฐบาลจะไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 169 แต่นายเดโชได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นปัญหาในเรื่องการใช้จ่ายเงินที่เป็นการกู้เงินระยะยาว และมีผลผูกพันกับฝ่ายบริหารชุดถัดไป ซึ่งอาจเป็นการแทรกแซงได้ แต่ถ้าไม่ทำเช่นนี้ อาจจะเสียโอกาสในการทำโครงการขนาดใหญ่ และการแข่งขันกับนานาประเทศไม่ได้
ผมคิดว่าเป็นแสดงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน แล้วก็ คือถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยบ้านเมืองก็จะไม่เกิดระบบ การคมนาคมที่ แข่งขันกับเขาได้ ในอนาคต รถความเร็วสูงจริงมันมีไม่ครบทุกประเทศแต่ว่าก็มีไม่กี่ประเทศ ที่จำเป็นมันจำเป็นในวันข้างหน้ามันจำเป็น ลองผมถึงย้อนอุปมาให้คิดว่าในสมัยรัชกาลที่5เราวางรากฐาน รถไฟของประเทศไทย ทั่วทั้งแผ่นดินประเทศไทยนั่นก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่เหลือเกินแล้ว เมื่อ100 ปีเศษที่แล้วมา
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจึงเป็นเรื่องของการตีความกฎหมายที่อาจมีมุมมองกันคนละด้าน แตกต่างกันออกไป ซึ่งทั้งหมดล้วนมีความหวังดีต่อประเทศชาติ แต่หากโครงการก่อสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศ ซึ่งเป็นการก่อสร้างทางโอกาส และความได้เปรียบทางเศรษฐกิจได้หยุดชะงักลง ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านได้พัฒนารุดหน้าอย่างเต็มที่ เพื่อการรองรับการแข่งขันด้านเสรีการค้า อาจทำให้ท้ายที่สุดแล้ว ประเทศไทยอาจกลายเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดในภูมิภาคนี้ก็เป็นได้ ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus